จำได้ไหมฮะคุณกันกันตะถาวรเคยประกาศขายที่ดินที่เชียงใหม่
ค่ะ
40 ล้านบาทจำได้ใช่ไหมฮะล่าสุดคุณผู้ชมฮะทางด้านตำรวจนะฮะทางด้านสิ่งแวดล้อมกองบังคับการปราบปรามการทำความผิดทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแล้วก็ชุดปฏิบัติการสืบสวนปราบปรามประจำจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ทางด้านผอ. DSI ภาค 5 คุณสมชายติชัยฮะไปตรวจที่ดิน 40 ไร่ของคุณกันกันตะถาวรเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมฮะว่าอยู่ในเขตพื้นที่ป่าหรือไม่นะฮะปรากฏว่าที่ดินตรงนี้อยู่ติดกับวัดคีรีเขตฮะทอดยาวไปถึงลำน้ำแม่ท่าช้างพื้นที่7
ค่ะ
ไร่ 70 ตารางวาขณะนี้ให้ชาวบ้านเช่าปลูกผักนะครับซึ่งถูกกันออกจากแนวเขตป่าแม่ท่าช้างและป่าแม่ขนินนะครับซึ่งจากการตรวจสอบโฉนดที่ดินถูกต้องหลังจากนี้ก็จะมีการส่งให้กับหน่วยงานติดต่อไปดูแลอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่ามันมีเรื่องก่อนหน้านี้ที่จำได้ใช่ไหมฮะบอสกันหรือว่าคุณกันเนี่ยเคยประกาศขายที่ดิน40 ล้านเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการตรวจสอบก่อนหน้านี้มีปรากฏว่ามีการนำป้ายที่เคยปักขายฮะ
ค่ะ ค่ะ
นำออกไปแล้ว แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าจากการตรวจสอบแล้วพบว่าคุณกันยังขายที่ดินผืนนี้ไม่ได้นะฮะ
ค่ะ
ดังนั้น จริงๆขายได้หรือขายไม่ได้ก็ตามสุดท้ายเนื่องจากด้วยความเคารพคุณกันขนาดนี้ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีนี้
เอ๊ะเขาทำดิไอคอนมากี่ปีนะคุณกัน
ปี 63 ถ้าจำไม่ผิดคือปี 63 ตามที่คุณกันเคยให้สัมภาษณ์ครั้งล่าสุดตอนที่แถลงข่าวนะพี่เป๊กคะ
ถ้าจำได้ลางๆเรื่อง
ปี 63 64 65 66
ที่ผืนเนี้ย เคยได้ยินมาแวบๆด้วยแต่จำไม่ได้ว่าเขาซื้อไว้ปีอะไรเคยได้ยินมาแวบ
มีข่าวคือถามว่าด้วยความเคารพฮะพี่เป๊กคือ
ๆค่ะ
คนในวงการบันเทิงคุณกันก็เป็นนักแสดงเป็นพระเอกเป็นพิธีกรมาหลายปีแต่ก็ต้องอย่างที่เรียนคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
เวลาพิจารณาคดีตอนนี้อย่างที่เราเล่าไปก็คือเดี๋ยว เวลาตำรวจดูสำนวนจะต้องดูว่าแต่ละคนเนี่ยรายได้เป็นอย่างไรอย่างสรรพากรเองก็ออกมาบอกเมื่อวันก่อนถูกไหมฮะคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังท่านบอกว่าบอสบางคนน่ะไม่ยื่นเสียภาษีนะและสรรพากรเองก็พร้อมที่จะส่งข้อมูลให้กับตำรวจให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อสอบทานนะว่า
ค่ะ
บอสแต่ละคนเนี่ยรายได้เนี่ยมันสอดคล้องกับทรัพย์สินที่คุณมีหรือไม่แต่ยิ่งไปกว่านั้นก็คือทรัพย์สินที่คุณได้อย่างที่เราเคยเห็นที่สอบสวนกลางที่มีรถจอดกันเยอะๆหรือที่ทางปปง.มีคำสั่งอายัดทรัพย์อยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย
ค่ะ
คุณต้องตอบให้ได้เหล่าบรรดาบอสว่าเงินพวกนี้
ค่ะ
มันมาจากอะไร
ค่ะ
มันมาจากการทำงานปกติมันมาจากการเล่นหนังเล่นละครหรืออะไรต่างๆหรือมันเกี่ยวข้องกับกรณีบริษัทขายตรงดิไอคอนหรือไม่อย่างไรนะครับ